นั่นนั้นให้ไป50กับ550บ่แม่
จ้ะ
บัดนี้ฝันใหม่เด้บัดนี้ค่ะ
ฝันมาได้ดูได้เห็นหางต่อใหญ่หางต่อใหญ่น่ะมีอยู่ห้าหังห้าหังน่ะตัวหังใหญ่ๆกว่าหมู่นั่นมีหูสองหูหูใหญ่เปิดอยู่จั่งซี้
ค่ะ ฝัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
นำน้ำดื่มนะครับผลไม้มาให้กับแม่ตะเคียนนะครับ
ค่ะสวัสดีคุณแม่สวนนะคะ
สำหรับมื้อนี้นะครับ
แล้วก็สวัสดี
คุณแม่สวนบอกว่า
จ้า
FC ทุกท่านแม่สวัสดีค่
ฝันดีนะครับ
จ้าหวัด
ะ
เดี๋ยวไปตีความฝันกันเด้
ดีจ้า
ค่ะแล้วก็สวัสดี
อครับเด้อ
FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ
แม่สวนสวัสดีครับ
จ้า
ได้ยินข่าวว่าแม่สวนเพิ่นฝันดีนะครับ
ค่ะ นี่แม่ฝันดี แม่ได้ยินข่าวว่าฝันดี คือ บอกให้ FC ฟังก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าเฮามาตอนนั้นมันเข้า21เนาะแม่เนาะ
จ้า
แล้วบัดนี้เฮามาติดตามตัวเลขกับแม่ได้ยินข่าวว่าล่าสุดเนี่ยอีแม่ฝัน ฝันมื้อใดจ้ะแม่
ฝันมื้อซื้อข้าวนั่นมื้อเงิน5,000ได้ข้าวห้าถุง
ครับ
มื้อละอันนางมาวันที่26แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ มื้อนั้นนั่นฝันเนาะ
จ้ะ
ฝันนั่นข้าวหาถุง
จ้ะเพิ่นจะเอา5,000
เอา5,000มื้อนั้นนั่นให้ไป50กับ550บ่แม่
จ้ะ
บัดนี้ฝันใหม่เด้บัดนี้ค่ะ
ฝันมาได้ดูได้เห็นหางต่อใหญ่หางต่อใหญ่น่ะมีอยู่ห้าหังห้าหังน่ะตัวหังใหญ่ๆกว่าหมู่นั่นมีหูสองหูหูใหญ่เปิดอยู่จั่งซี้
ค่ะ ฝันเห็นหางต่อบัดนี้
จ้ะหางต่อนั่นเลขสูงเลยงวดนี้
เลขสูง
แม่น
สูงจั่งใดแม่
มันก็บ่ออกต่ำคือเก่าเด้สูง
เลขสิสูง
จ้ะ
แต้มสูงขึ้นบ่ค่ะ
แต้มสูง
ค่ะ แต่ว่าหางต่อหรือว่าอั่น
หางต่อมันอยู่สูง
แล้วบัดนี้ก็คืออาจจะได้เฮานี่สิได้ต่องวดเนาะ
จ้ะ ยายฝันได้อันโตมาหาอันคืนเดียวหาหังระวังสิหังโตนั่นหังใหญ่ๆเป็นหูบักโซวพี่หูเด้ก็ได้ยายเห็นนั่น
ค่ะแม่ ฮูบักใหญ่เลยบ่
แม่น มันสิบ่เป็น5005ซะบ่เนาะ
อันฮูนี่จะคือเลขศูนย์บ่ค่ะแม่
ถ้าเป็นจั่งซี้แล้วหูหังต่อเห็นหังเนาะ
มันก็ตรงกับความฝันแม่ฝันตอนนั้น
แม่น
ไปซื้อข้าว
ค่ะ
ข้าวเขามาขายให้แม่นบ่ครับ
แม่น
แม่ก็ตีว่า50
50
แสดงว่าฝันเห็นต่ออาจจะมีโชคในเลขตัวนั้นก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่ฝันล่าสุดเนาะเกี่ยวกับหังต่อเนาะ
มื้อคืนนี้จนยายก็นอนบ่หลับ
มันเป็นจั่งใดคะแม่
เป็นกระวนกระวายอยู่ในมือเดียวเฮ็ดอันนี้แล้วข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งดอกเดี๋ยว บ่นอนเด้
มันเป็นจั่งใดคุณแม่มันเป็นแบบ
เป็นกระวนกระวาย
ในกระโตนี่เป็น
เป็นบ่นอน
บ่แม่นเพิ่นไปหาแม่บ่น้อ
ก็ไปจักว่าให้เฮ็ดอันนี้แล้วก่อนขอเพิ่นแล้วข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง
โอ้ค่ะ
คันแม่นข้อยบ่พาเจ้ามาเจ้าก็สิบ่เชื่อเพราะว่าเพิ่นให้ข้อยแล้วข้อยอยากสิขอเบิ่ง
ว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นให้ข้อยแล้ว
เพิ่นให้แล้ว
อือ
สาธุ
ข้อยเขียนไว้ก็อยู่เรือนดอกเลข
อีแม่เขียนไว้อยู่เรือน
แม่น
บัดเมื่อจั่งสิให้ FC เบิ่งเนาะค่ะ
อันเดี๋ยวมาเลี้ยงเพิ่นแล้วก็อันเดี๋ยวเราก็จั่งขอเบิ่งอีก
แต่ว่าที่ว่ามื้อนี้เฮามาเนาะเฮาก็มาตามสัจจาวาจา
ตามจาเพิ่นจาอันเว้าให้เพิ่นฟังเนาะว่าสิมาหาเลขออกตัวนี้ก็ออกก็จริงอยู่ให้ผู้ใดซื้อ
ค่ะ ค่ะแม่เทื่อ FC ได้เบิ่งก็ผู้ใดได้ซื้อก็คอมเมนต์มาแหน่เนาะค่ะเนาะ
มันกลับก็แม่น
คือว่า งวดก่อนที่แม่มาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แม่มาขอ แม่เสี่ยงเซียมซีเอาเนาะค่ะเนาะ
แม่นเสี่ยงบ่ต้องบ่จุดธูปเนาะจุดแต่ธูปสิขอนำเพิ่นเดียวนี่เขาไปเอาถวายแล้วก็ขอจุดธูปให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนี่ยก็คือจะมาแก้บนแล้วก็
จุดธูปจุด จ้ะ
มาเสี่ยงเซียมซีนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฝันของแม่เนี่ย ถ้าแม่นว่าผู้ใดที่ได้ฟังนี่ก็คือแม่บอกว่าเพิ่นให้แล้ว
เพิ่นให้ยายบ่ได้นอนคืนบ่แม่นวันศีลเดะสวดอิหยังก็บ่ได้ บ่หลับ คืน
เมื่อคืนเพิ่นไปหาแม่บ่ค่ะ
ไปตั้งแต่มื้อเอาอันเลขเพิ่นเมือเนาะเพิ่นไปหา
ค่ะ
ฝันได้ปลาสามคู่คู่ที่สามเขามาขอเอาซื้อ2882 2112บ่พากันซื้อบ่ได้ซื้อจักคน เขาบ่เชื่อ
ค่ะ
จริงๆมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะของแม่เนาะ
เข้าหมด
ค่ะ ก็จะเป็นไอ้21กับ38แม่นบ่
เมื่อคืนนี่แม่ก็ฝันบ่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นบอกเป็นโตเมื่อคืนข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งดอกให้เจ้าเฮ็ดสัมภาษณ์ซะก่อน
โอ้
เพิ่นไปบอกเป็นโตแล้ว
บอกเป็นโต
บอกแล้ว
แต่ว่าแม่สิมาทำพิ
มานี่คือขัดใจกันบ่ได้เว้าแล้วก็คือมา
ตามสัจจะ บ่เป็นหยังเฮามาไหว้เพิ่น
มาไหว้เพิ่นแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งให้เจ้าถามแล้วก็ข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่งบัด
อ๋อจ้าจ้าแต่ว่าให้แม่ไหว้เพิ่นก่อน
ครับ
จ้าเอาดอกไม้ใส่อันนี้
แต่ความฝันแม่นั่นก็ยังย้ำตัวเดิมบ่แม่
ย้ำตัวเดียวนั่นแหละ
ครับ ตัวใดก็แม่ บอก FC แม่กันนะ
งวดแรกที่แม่ฝันเห็นเขานี่แม่ให้ตัวเลขมาตัวใดค่ะ
50
50
จ้ะ950 เอาให้
ครับ
เพิ่นบอกว่าให้เขาจักกระสอบก็แม่
เขาหาสอบเงิน5,000เขามันก็เป็นเก้าติ
ข้าว5 สอบ
แม่
95
เงิน 5,000
ตีความฝันข้าวนี่เป็น9 เงิน5,000ก็เป็น 50ครับ
จ้ะ แม่น
สองตัวน่าจะเป็น50เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ อันนี้เป็นความฝันของคุณแม่สวนนะครับ
อันนี้จะเป็นฝันรอบแรกเนาะแม่เนาะ
แต่คุณแม่สวนมันก็ได้โชคมาหลายทีมาขอกับแม่ตะเคียนก็ได้บ่แม่
ได้เนาะ
ครับ
แม่ตะเคียนแน่แล้วก็เต่าแน่แล้วก็ฝันแน่จริงๆของแม่เขาทุกอย่างเลยเนาะแม่เนาะเต่ากับแม่เนาะที่เขาเอาเมื่อนั้นเนาะ
เต่า เต่าลูกชายเด้เต่าลูกเขยเต่ามาใหม่ดิท่านที่งานยายเด้ยายบ่ให้ไผตอง
มันมีสอง อ๋อบ่อ๋อเดี๋ยวจังไปเบิ่งนะคะพี่น้อง
อืม
ได้มาใหม่ๆเด้อบ่แม่
ได้มากก็เอามาอาบน้ำยังขังไว้หั่นแล้ว
ได้มาจากมือแล้วแม่
อ๋อ
เป็นอาทิตย์นึงแล้วล่ะ
อ๋อ
แม่บ่ทันได้บอกผู้ใดบ่ทันได้มีไผรู้จัก
บ่
บ่มีไผรู้ นะคะ บัดนี้ฝันล่าสุดอีแม่บอกว่าฝันเห็นต่อบ่ทันได้เขียนได้ต่อแม่ฝันเห็นต่อตีเป็นตัวใดบัดนี้แม่
เอ้าก็หั่งต่อกันคะแนนให้แม่ตีนั่น 650
นั่น
ครับ
หั่งต่อนั่น
โอ้ตัวเดียวกันนะแม่เนาะ 650 950
ที่แรก 950 แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ฝันรอบแรก 950
กลับหัว กลับหัวเก้ากับหก
อันปิ้นหัวลงมาเนาะกลับลงมาเนาะ
ถือว่าตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้
แต่ว่ามันมีโตที่เพิ่นไปบอกแม่เราอยู่
เป็น 650 อันนี้เพิ่นบ่ฟ้าวบอกเนาะ
เพิ่นไหว้แล้วเพิ่นจั่งสิหาเฮ็ดให้เบิ่ง
แม่นบ่ ก็ให้พี่น้องรอเบิ่งในคลิปต่อไปนะแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวรอจากที่แม่ไหว้แล้ว
ค่ะค่ะ
แม่ตะเคียนบ่แม่ไปบอกเป็นโตเลยบอกครับ
ก็เพิ่นก็บอกนะยายนี่ล่ะยายนอนอยู่ก็นอนบ่ได้เป็นเฮๆฮอนๆอยู่กลางคืนก็ลุกย่างลุกปอดอยู่ผู้เดียวคือยังเขาสิว่าบ้าคนอื่นเห็น
ครับ ครับ เมื่อคืนนี่บอกครับแม่
แม่น
อืม สดๆตัวเนี่ย
สดๆนี่แหล้ว
ครับ
แสดงว่าเพิ่นอยากโปรดอยากผายอยู่พี่น้องนะคะ
โอ้เพิ่นนำไปฮอดเฮือนแม่เพิ่นบอกครับ
โอ้ยก็ขอไหว้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็ไปอันนี้แล้วก็ไปฝันว่าได้ไปปลาแล้วเขาเอาพระปลาแล้วเขาก็ให้เก็บเอาคู่ให้สามหน่วยอย่างละเขามาขอเอาหน่วยหนึง
ครับ
ค่ะแม่
ยายก็เอาสองมันซื้อ2882
ค่ะ
38ก็บ่เอา
คู่สามหน่วยเพิ่นบ่เอาว่าติ
ครับ
แม่น
กะนี่ล่ะบัดพี่น้องอันนี้มันเป็นความฝันงวดนี้แม่ก็ฝันสองรอบฝันเห็นเขาแล้วก็ฝันเห็นตอนี่ล่ะ แม่นบ่แม่
น่ะ
เออ
ว่าจะมีโชคหรือว่าแม่
ก็โชคตัวเนาะ
แม่เอาตัวเลขให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่แม่อันเป็นความฝันนะครับเดี๋ยวคันมาเอาตัวเลขเซียมซีเนาะแม่เนาะ
เอาความฝัน
เดี๋ยว ถูกต้องบ่แม่ถูกแน่นอนครับ
อืม
เอามือออกให้แม่มันบางตัวเลขครับ เอาเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่สวนนะครับคุณ
จ้า
ตีจากความฝันนะครับ เป็นแนวทางเลข3ตัวเพิ่นตีให้นะครับข้าวเป็น9นะครับ950นะครับ อาจจะกลับหัวนะครับเพิ่นบอกว่าตีต่อนี่เป็น6ป่ะแม่
หั่งมันเป็นหกแต่หั่งต่อหา
อ๋อครับ
5650ก็ได้เนาะ
ครับ
มันเป็นจังซั่น
อืม
650 นะครับ
ต่อมันเป็นหั่งมันก็บอกว่าหั่งต่อ
ครับ ครับ
อ๋อ
ต่อหกหั่ง
ก็เป็น 6556 สิเนาะ
มันหัวมันก็เปิดแปลวสองแปลวยายเลี้ยวขึ้นไปเห็นเฮี้ยงกันสิเลขคนเป็นศูนย์นั่น
อ๋ออย่าลืมเขียนตัวหนึ่งมันอาจจะเป็น6556พร้อม
แม่น
เขียนใส่6556แน่
อ่ะเพิ่มเติมเหรอครับ
บ่เป็นหยังก็จัง
แม่มาเขียน
มาแม่จะเพิ่มเติมให้
เติมเอาก็ได้นะนะ
เอาให้ FC
บ่เติม
ท่วงบ่ได้
เขียน
ก็ได้
ตัวถ้าท่วงมันมักเพิ่มเอาตัว
บ่แม่มันสิขาด มันสิขาด ตัวบ่เขียนมันมักออกตัว เป็น56 65ให้พี่น้องกลับเอาเนาะแม่เนาะ
เฮาซื้อเลขว่าแต่บ่มักเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็ฮ้องนำแซวๆผู้เขามันเงินหลายเขาก็บ่อันนี้บัดมาเบิ่งในเรือนน่ะโอ๊ยว่าเขาสิ
ค่ะ โอ้ยเพิ่นให้แล้วเอาบ่เป็นสิเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาตีครบนะแม่มันถึงมีโชค
จ้า
ครับเอาตีครบแล้วบัดนี้แม่
อ่ะถูกต้องไปแม่
อือฮึ
อ่ะถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้ว
นะคะพี่น้อง นี่นะคะก็ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางไว้นะคะ
อ่ะในส่วนของตีความฝันในครบแล้วนะครับ
ถูกต้องเนาะ
จ้า
950 650 56นะคะแล้วก็50นะคะ แต่ว่ามันจะมีขาดตัวใดกับพี่น้องก็ลองเอาเด้ออย่าลืม 95
เป็นความฝันของคุณแม่สวนนะครับ
<laughs>
56ก็เดี๋ยวสิว่าคันเขียนอีกมันก็จะหลายแต่ว่าให้
ได้ติดต่อขอ
FC เตียวอย่าลืม95พร้อม
จ้า
มันจะมี9550แล้วก็6559นะคะ อันตัวอื่นมากก็ให้ตีเอาเองก็ได้นะคะ90ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงกับโชคแต่ละคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลขของความฝันที่แม่ตี เองเนาะ
จ้า
ค่ะ จะได้ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปความฝันนะคะเดี๋ยว
จ้า เอาอันให้นางไปแต่งให้เด้อไปจุดธูปให้ยายเด้อยายสิไปขออันนี้เพิ่นบาด
ค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตัวเลขของอีแม่
ให้รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะว่าเสียง
ที่เพิ่นไปบอกเมื่อคืนเป็นโตนะบ่ทันได้
จ้าจ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวยายเฮ็ดให้เบิ่ง
เซียมซีนะคะของคุณแม่จะได้ตัวใดนะคะพี่น้อง
ให้ยายเพิ่น
เขาสิว่ายายเป็นบ้าก็
ไหว้ก่อน